ผู้ชม คนจนล่ะก็เล่นหวย ส่วนคนรวยเขาว่าเล่นหุ้น แต่จริงๆคนเล่นหุ้นก่อนหน้านี้ก็ไม่รวย
ค่ะ
ออกไปทางจน ล่าสุดตลาดหุ้นเมื่อวานนี้เป็นยังไง เพราะเริ่มมีการขายวายุภักษ์ไง
ปิดบวกค่ะ บวกไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุดนะคะ หรือว่าบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มูลค่าการซื้อขาย
หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท
ระหว่างวันขึ้นไปทำสูงสุดเนี่ย หนึ่งสี่สามหกจุดแปดศูนย์ ฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงบอกว่ายังไง
ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตลอดทั้งวันโดดเด่นกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ปัจจัยหลักมาจากการเปิดขายกองทุนวายุภักษ์เป็นวันแรกค่ะ
รวมถึง
มีเงินทุนจากนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหุ้นใหญ่ที่เป็นกลุ่ม value เนี่ยค่ะ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปดูตัวเลขกันหน่อยนับตั้งแต่โหวตคุณแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยณขณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเขียวจำนวนหนึ่งจะเป็นแดงท่านผู้ชมล่าสุดสิบหกสิงหาถึงสิบหกกันยายนหนึ่งเดือนเศษๆเนี่ย
รวมแล้วบวก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามเก้า จุดค่ะ
อ้าวนี่เป็นตัวเลขเรื่องหุ้น